ลบความโสมาไปเลยครับผม ว่าผมก็เจอนักมวยได้เอาจัดไป
เพราะผมเคยลงงานมิสเตอร์ไฟท์สองงานและกดน็อกทั้งสองงาน
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตเด็กโคราช ขอเป็นตัวแทนวัยรุ่นโคราช รับจบน้องที่มาจากฉะเชิงเทรา
นั่นแหละ
ยังหนักหมัดเขาเยอะ เอาละงานนี้พยาบาลได้ใช้งานแล้วตาแตกไปแล้วครับผม
อย่าถอยตรง
หมัดนั้นคม เช็คก่อนเช็คก่อนไหมเช็คก่อนเช็คก่อน ใกล้ใกล้ตาเกินไหวไหมไหวก็ไม่เป็นไร ลองเคี้ยวว่าไงไหวเปล่า
ด้วยด้วย จังหวะจังหวะช่วงชนละมุนครับไม่รู้ว่าโดนสองโดน
อ่ะ โอเคครับผมโอ้โหอันตรายเกินไปใกล้ดวงตาผมโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร